รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย หนึ่งหกแปด ร่วมกับ ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พนุภาพไบรท์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการนะครับคู่หูท่องเที่ยวบลัดดี้ทริปนะครับก็เวลาเดิมๆนะครับ พิเศษนิดนึงฮะเพราะว่าสัปดาห์นี้ผมมีแขกรับเชิญครับเป็นนักแสดงนะครับนักแสดงที่จะไปกับผมในช่วงของท่องเที่ยวทั่วไทยไปทำไมครับท่านผู้ชมไปเล่นหนังเล่นละครนะครับเล่นแบบสดๆเลยนะสัปดาห์นี้นะครับผมจะพาชาวบ้านนะครับ ไปกราบไหว้บูชาสักการะขอความสำเร็จความเป็นมงคลตรงกับสโลแกนของ All New Isuzu Mu X นะครับผมความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนดนะครับก่อนจะไปนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับบริษัทตีเพชรอีซูซุเซลจำกัดที่ได้เอื้อเฟื้อ All New Isuzu Mu X นะครับนะครับร้อนอย่างนี้ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับเพราะว่าดับกระหายโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างนะครับคิดดื่มน้ำครั้งใดคิดถึงน้ำดื่มคริสตัลนะครับเติมความหวานให้กับชีวิตนะครับทุเรียนเจ้าสัววัดเราเน้นเนื้อเน้นสีเราไม่เน้นทรงนะครับสั่งเลยนะครับติดตามชมฮะในช่วงสวัสดีประเทศไทยครับ ช่วงสวัสดีประเทศไทย ครับท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงของสวัสดีประเทศไทยนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิริมงคล
ครับ
เพราะวันที่บันทึกเทปรายการเนี่ยนะครับ แล้วผมกำลังจะไปเล่นหนังเนี่ย
ครับ
เป็นวันของ ทีกงแซ
อ๋อ
วันเกิดเทพเจ้าฟ้าดิน
ครับ
แล้วผมก็ได้มาที่นี้ ที่เป็นมงคลสถาน
ที่ประดิษฐาน องค์เจ้าพ่อกวนอู
ครับ
องค์สูงที่สุดในประเทศไทย
ครับองค์ประธาน
องค์ประธานก็คือองค์เจ้าพ่อสำเร็จ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครครับ
มีความเป็นมายังไง
มีมานานร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปี
ครับ
โอ้
เป็นที่พึ่งพาอาศัยของพี่น้องประชาชน
ในเขตนี้ในละแวกนี้
ทั่ว ในละแวกนี้แล้วก็ทั่วไป
ทั่วไป
ที่เกิดการเจ็บป่วยสมัยก่อนไม่มีโรงพยาบาล
อืม
เกิดการเจ็บป่วยก็มาหาองค์พ่อสำเร็จองค์ประธานใช่ครับ
องค์ท่านประธาน อ่าแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็มา มาให้ท่านได้รักษาดู
เพื่อขอยาขออะไรไปกินอ่ายาโบราณ
ยาโบราณถูกต้อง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 ก็สืบทอดมาเรื่อยๆกฤษดา
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราให้พี่ พระพากิฟดาเนี่ยพาผมไปข้างในดีกว่าฮะ
ครับ
ถ้ารู้ก็ตามมาเลยครับ
อธิษฐานดวงจิต ให้เกิดสำฤทธิ์สำเร็จ
คนที่มาที่ศาลเจ้าพ่อสำเร็จเนี่ยไฮไลท์เลยคือต้องมาเจิมหน้าผากเปิดดวง
เปิดดวง
เหมือนอย่างที่พี่เจิมเมื่อกี้
ขอพรได้หนึ่งข้อ
ให้สิ่งที่เราขอประสบความสำเร็จโดยเร็วก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศมากราบขอพรองค์เจ้าพ่อสำเร็จแล้วก็มาเจิมหน้าผากเปิดดวง เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว
วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงขอ